เตารีดไอน้ำกระปุกน้ำเกลือแบรนด์ดัง Silver Star ไอน้ำแรง รีดเรียบง่าย มี สอง รุ่นยอดนิยม รุ่น อี เอส เก้าสี่ เอ ขนาดหน้าเตา สี่จุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ และรุ่น อี เอส สามร้อย แอล โฉมใหม่ ขนาดหน้าเตา ห้าจุดสี่ นิ้ว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Full Star Hole รูพ่นไอน้ำกระจายเต็มหน้าเตา ทำให้รีดเรียบทั่วถึงได้ไวมากยิ่งขึ้น ทั้งสองรุ่นถอดหน้าเตาได้ ทำให้ล้างตะกรันได้ง่ายอีกด้วย สามารถปรับความร้อนได้มากถึง ห้า ระดับ โดยในกล่องจะมาพร้อมกับกระปุกน้ำเกลือ แผ่นวางเตารีด เมื่อสั่งซื้อกับเรา พิเศษ จะแถมฟิลเตอร์กรองน้ำ ช่วยลดปัญหาหน้าเตารีดอุดตัน และแถมหน้ากากเตารีดหนาพิเศษถึง ศูนย์จุดหก มิล ป้องกันความร้อนของหน้าเตาโดนผ้าโดยตรง ทำให้ผ้าไม่ขึ้นเงา และรีดลื่นได้มากกว่าเดิม เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน รวมทั้งมีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งเตารีด พร้อมสอนใช้งานให้ด้วย ในกรณีที่ลูกค้าอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม ห้าสิบสอง ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย